วิธีเปิดใช้งานสไลด์ผ่านแอปพลิเคชัน Power Point ให้ทำแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเรากดโหลดสไลด์เข้ามาในเครื่องก่อน <coughs> กดตกลง เสร็จแล้วให้เปิดด้วย PowerPoint ครับ สไลด์มันจะขึ้นมาโชว์แบบนี้นะครับ แล้วให้เรากดจุดสามจุดมุมบนขวามือครับ คือปุ่มนี้นะ จุดสามจุดมุมบนขวามือ กดคำว่าบันทึกเป็นฮะ แถวนี้ครับ บันทึกเป็น แล้วกดคำว่าอุปกรณ์นี้ครับ กดคำว่าที่เก็บข้อมูล แล้วเราก็กดบันทึกได้เลย สอง แค่นี้ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้จะพามาเปิดใช้งานสไลด์ที่เราได้บันทึกไว้ใน PowerPoint นะครับ ให้เราไปแตะที่แอปพลิเคชัน PowerPoint งานเนี่ยมันจะอยู่ในนี้อยู่แล้วครับ เป็น list รายการที่เราเคยเปิด อ่า ล่าสุดที่เราบันทึกเอาไว้คือแผนบรรยายที่คฤหาสน์สอง ให้เรากดเข้าไปในนี้เลยครับ แล้วมันก็จะโชว์สไลด์ขึ้นมาให้เราได้ใช้งานนะครับ อ่า ถ้าเราจะแก้ไขให้เรากดดินสอปุ่มนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะนำเสนอเลยก็ให้กดปุ่มนี้นะครับ อ่ะ ให้เรากดนำเสนอนะครับ อืม มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับทุกคน โอเคนะครับ นี่คือการใช้งานเบื้องต้นครับ สวัสดีครับ